สวัสดีเช้าวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อยมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงแข่งขันกันในค่ำคืนนี้กันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขัน Continental Futsal Championship ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลการแข่งขันเป็นกัวเตมาลาเอาชนะทางนิวซีแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ สอง ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนน Continental Futsal Championship กันครับ โดยที่ล่าสุด อันดับหนึ่งเป็นทีมชาติไทย ที่มี หก คะแนนเต็มจากการชนะ สอง นัดรวด อันดับ สอง กัวเตมาลามี หก คะแนนจากการลงเล่น สาม นัด อันดับ สาม อัฟกานิสถานมี สาม คะแนน อันดับ สี่ คูเวต สาม คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางนิวซีแลนด์ที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติ ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงอุ่นเครื่องกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นอินเดียเสมอกันกับมอริเชียสไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ และมาต่อกันที่ผลฟุตบอล EFL Trophy กันครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มกันไป สิบสอง คู่ โดยเริ่มจากลินคอล์นซิตี้แพ้เชสเตอร์ฟิลด์ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นดอนคาสเตอร์โรเวอร์ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์สองประตูต่อ หนึ่ง วีแกนเอธเลติกแพ้มอร์แคมป์ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง และเอ็กเซเตอร์เอาชนะสวินดอนทาวน์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นทางจิลลิงแฮมแพ้ปีเตอร์โบโรไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เลตันโอเรียนแพ้อาร์เซนอลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง แบล็กพูลเอาชนะครูอเล็กซานดราไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และนิวพอร์ตเคาน์ตี้แพ้เชลแนมไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง คู่ต่อมาเป็นทางฟลีวูดทาวน์แพ้แอสตันวิลล่าชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม คาไลแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ประตูต่อ สอง แบรดฟอร์ดซิตี้แพ้การยิงจุดโทษนิวคาสเซิลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไป สาม ประตูต่อ สี่ หลังจากที่ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติที่ สอง ประตูต่อ สอง และเบอร์มิงแฮมซิตี้แพ้การยิงจุดโทษวอร์ซอไป สาม ประตูต่อ สี่ หลังจากทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ต่อมาเป็นทางแอคคริงตันแพ้สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สี่ บาโรแพ้โบตันวันเดอเรอร์ไป สอง ประตูต่อ สาม พอร์ตเวลเอาชนะวูฟแฮมตันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปได้ ห้า ประตูต่อ สี่ หลังจากที่สองทีมเสมอกันในเวลาปกติที่ สอง ประตูต่อ สอง และคู่สุดท้ายเป็นบรอมลีย์เอาชนะการยิงจุดโทษเคมบริดจ์ยูไนเต็ดไปได้ ห้า ประตูต่อ สี่ หลังจากที่ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติที่ สาม ประตูต่อ สาม ครับ และเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลประจำวันนี้กันบ้างครับ โดยเราจะเริ่มกันที่โปรแกรม Continental Futsal Championship ซึ่งช่วงเย็นของวันนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันกันอีก สอง คู่ โดยเริ่มจากคู่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นทางนิวซีแลนด์จะพบกับอัฟกานิสถาน และอีกคู่จะเป็นทีมชาติไทย จะพบกับทางกัวเตมาลา ซึ่งคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติ ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันทั้งหมด สาม คู่ โดยเริ่มจากคู่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นเลบานอน จะพบกับทาจิกิสถาน คู่เวลา ยี่สิบนาฬิกาจะเป็นมาเลเซีย จะพบกับฟิลิปปินส์ และคู่สุดท้ายจะลงเล่นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตรง ซึ่งจะเป็นยิบรอลตาจะพบกับทางอันดอร่าครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลลูวานคัพ ซึ่งช่วงเย็นของวันนี้ก็มีโปรแกรมของรอบ แปด ทีมสุดท้าย ลงแข่งขันกันทั้งหมด สี่ คู่ โดยคู่แรกจะเป็นนาโกย่าแกรมปัส จะพบกับซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา คู่ต่อมาเป็นอัลบิเรกนิงาตะจะพบกับมาชิดาเซลเวีย โยโกฮาม่ามารินอสพบกับคอนซาโดเลซัปโปโร และคาวาซากิฟรอนตาเล่จะพบกับทางเวนฟอเรสโกฟุ โดยที่ทั้ง สี่ คู่จะลงแข่งขัน พร้อมกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพ ซึ่งวันนี้ก็มีเกมของรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มลงแข่งขันกันทั้งหมด ห้า คู่ โดยเริ่มจากคู่เวลา ยี่สิบนาฬิกาจะเป็นเคนยาจะพบกับซิมบับเว คู่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจะเป็นโคโมโรสจะพบกับแกมเบีย และคู่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจะเป็นแทนซาเนียจะพบกับเอธิโอเปีย และอีกคู่จะเป็นลิเบียพบกับรวันดา ส่วนคู่สุดท้ายจะลงแข่งขันกันในเวลาตีสองตรง ซึ่งจะเป็นสาธารณรัฐซูดานจะพบกับทางไนเจอร์ครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือก ซึ่งคืนนี้มีโปรแกรมลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ โดยจะเป็นอิสราเอลจะพบกับเยอรมนี ซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตรงครับ และมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันเพียงสองคู่ โดยคู่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นมาเลเซียจะพบกับอุซเบกิสถาน และคู่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีจะเป็นทางทีมชาติจีน จะพบกับเวียดนามครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลประจำวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ